สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Zebra รุ่น DS สองสองเจ็ดแปด นั่นเองนะครับสำหรับ DS สองสองเจ็ดแปด ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบหัวอ่าน สอง มิตินะครับ ทู ดี ก็จะอ่านบาร์โค้ดแท่งๆ แล้วก็บาร์โค้ด คิว อาร์ code ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยเขาจะมีมีฐานมาแบบนี้นะครับ เราจะเอาฐานเนี่ยเสียบเข้าคอมนะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี แล้วตัวเครื่องอ่านเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับฐานนะครับ ส่งข้อมูลเข้าฐานแล้วฐานก็วิ่งเข้าคอมนั่นเองนะครับ เวลาเราเอาเครื่องมาวางบนฐานตัวนี้ มันจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ปกติถ้าเราหยิบออกมาเนี่ย เราจะใช้ปุ่มยิง ปุ่มยิงเอานะ แต่ถ้าวางบนฐานปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นระบบ auto scan ทันทีนะครับ เราก็เอาสินค้าเข้ามาผ่านหน้ามันนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ และนอกจากจะใช้ฐานแบบนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้กับมือถือได้ด้วยนะครับ โดยระบบบลูทูธนะครับ เราเอาเครื่องไปต่อตรงบลูทูธกับมือถือได้เลย รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมตัวนี้ถ้าซื้อไปนะครับ อุปกรณ์ที่ได้เนี่ย ในชุดเนี่ยเขาจะมีสองกล่องนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นตัวตัวปืน ตัวสองเนี่ยจะเป็นชุดฐานมันนะครับผมก็จะได้ปืนฐานหนึ่งอัน สาย ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับสำหรับเสียบเข้าฐานตัวนี้นะฮะ แล้วก็คู่มือหนึ่งเล่มนะครับผมแค่นี้เลย อุปกรณ์ได้แค่นี้เลยนะฮะ มาดูสเปคกันนะครับผมอ่าสเปคก็ที่สำคัญสำคัญน้ำหนักตัวเครื่องหนัก สองร้อยสิบสี่ กรัมนะฮะ ตัวฐานเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม ความละเอียดหัวอ่านตัวนี้ Image Sensor นะครับ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล Drop Test ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็คือหล่นพื้น หนึ่งจุดห้า เมตร บนพื้นคอนกรีตได้อยู่ยังยังทนทานยังยังไหวอยู่ ค่าความทนทานอยู่ที่กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ไอ พี ห้าสิบสอง ระยะการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราต่อด้วย Bluetooth เนี่ย สิบ เมตรนะครับ Bluetooth สิบ เมตร แล้วก็ถ้าเราใช้ตัว Candle ตัวนี้ ระยะจะเพิ่มจาก สิบ เมตร เป็น หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ อันนี้ในพื้นที่ Open Air ก็คือในที่โล่งนั่นเองครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัว สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมก็ ก็เยอะเลยแหละฮะสำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกไว้ว่าถ้าเราชาร์จด้วย Micro ยู เอส บี ตัวที่ตูดมันจะมีรูเสียบสำหรับชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับ เขาบอกว่าถ้าเราชาร์จด้วย Micro ยู เอส บี ใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าเราเอาวางไว้บนแท่น Candle ตัวนี้จะใช้เวลาชาร์จ สี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับผม แล้วก็ใช้งานถ้าเราชาร์จเต็มเลยใช้งานต่อเนื่องได้ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะสเปคหน้าตากันนะครับผมนี่ด้านบนเป็นแบบนี้ก็จะสกรีนยี่ห้อ Zebra แล้วก็เป็น DS สองสอง นะครับ DS สองสอง ก็เป็นซีรีส์ของเขานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองสองเจ็ดแปด เป็นรุ่นไร้สายนั่นเอง ตัวนี้เป็นไฟนะฮะ ถ้ากดเนี่ยจะมีไฟ ไฟก็จะมีสองสีนะ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับผม ด้านข้าง ตัวเนี้ย Zebra เนี่ยบอกเลยว่าวัสดุเขาเนี่ย ดูพรีเมียมมาก แข็งแรงทนทานแน่นอนนะ ปุ่มกดเป็นแบบนี้เป็นสองชั้นนะ สีเทานะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรนะฮะ นี่ตัว จะมีไฟส่องสว่างนะครับ สีแดงอ่าเป็นไฟ aiming เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับหัวอ่านเขา ตรงตูดมันจะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีตัว อ่าหน้า contact ที่เอาไว้สัมผัสกับตัวฐานนะครับเป็น ทองแดงตรงนี้นะครับมีสี่อันแล้วก็ตรงนี้เป็นรูสำหรับเสียบ เสียบชาร์จด้วยสาย micro ยู เอส บี นะครับซึ่งไม่มีแถมมาให้นะเราต้องหามาเองนะครับก็ใช้ของพวกโทรศัพท์ก็ได้อันนี้น็อตสำหรับไขเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม ตัวฐานก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็เอาเครื่องวางเข้าไปไอ้ตรงเหล็กหน้าสัมผัสเนี่ยมันก็จะเจอมันก็จะโดนกันข้างในนี้นะก็เวลาชาร์จหรือว่าจะใช้เป็น auto scan เนี่ยเราก็ต้องวางแบบนี้นะครับตรงฐานมีไฟตรงนี้สัญญาณก็จะมีสองสีนะสีเขียวกับสีเหลืองนะครับแต่ว่า มันไม่ได้บอกว่าแต่ละสีหมายความว่าอะไรบ้างนะครับ ตัวหลังวันนี้ตรงนี้เป็นบาร์โค้ดสำหรับเชื่อมต่อนะเวลาเราจะใช้งานเนี่ยครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ยิงบาร์โค้ดตัวนี้เพื่อเชื่อมต่อระหว่างปืนกับฐานเข้าด้วยกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นรูเสียบสาย ยู เอส บี นะฮะ นี่ก็มีช่องช่องตัวหนึ่งนะครับ มีช่องเห็น เสียบได้ตรงนี้เป็นน็อต ยึดรูนะครับตรงนี้เป็นยางหนึบๆนะครับหนึบๆสี่มุมเวลาวางพื้นเนี่ยแน่นเลยขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะฮะสำหรับวิธีการใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับผมทำแบบนี้เลยคือมันจะมีสาย ยู เอส บี อยู่แล้วก็สาย ยู เอส บี ตัวนี้เสียบเข้าฐานก่อนครับ ฝั่งนี้เสียบเข้าฐาน ชึบเสียบให้แน่นดังกึ๊บแบบนี้เลยนะอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของเราครับ อึ๊บแบบนี้ใครใช้เครื่องอะไรเครื่องขายหน้าร้านอะไรเงี้ยก็เอา ยู เอส บี เนี่ยไปเสียบนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการจับคู่ปืนกับฐานนะครับที่ฐานเนี่ยจะมีบาร์โค้ดอยู่ตัวนึงอยู่ด้านหลังเนี่ยเรายิงทีหนึ่งครับ นี่ปึ๊บมันจะกระพริบแบบนี้นะฮะกระพริบกระพริบ แล้วพอมันจับได้มันจะหายไปแบบนี้มันจะร้องทีหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับอันนี้คือจบแล้วมันจะใช้งานได้แล้วลองยิงบาร์โค้ดเข้าคอมนะครับ นี่ยิงเข้าคอมแล้วแต่ตอนนี้มันจะไม่ enter นะครับถ้าเห็นผลลัพธ์ที่อยู่บนคอมไม่ enter เราต้องไปเติม enter เองด้วยนะครับ เปิดคู่มือนะครับให้ใช้คู่มือหน้าที่สิบนะครับ ตรงนี้นะครับบาร์โค้ดจะเขียนว่า add enter นะฮะ แล้วก็ยิงบาร์โค้ดตัวนี้ทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับเวลายิง มันก็จะ enter แล้วแบบนี้นะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วพร้อมลุยอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบอ่านบาร์โค้ดให้ดูนะครับ ยิงบาร์โค้ดนะครับเดี๋ยวจะยิงบนชาร์ตตัวนี้ให้ดูอยู่มันจะเป็นบาร์โค้ดหลายๆประเภทนะครับ หยิบมายิงนะ เริ่มจากโค้ดสามสิบเก้านะครับอันนี้ผมยิงเข้า Notepad บนคอมพิวเตอร์นะโค้ดเก้าสิบสามโค้ดสอง off ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อี เอ เอ็น หนึ่งสาม ยู พี ซี เอ จี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับโค้ดบาร์ต่อไปบาร์โค้ดยาวๆ ไม่มีปัญหาครับ โค้ดยาวก็อ่านได้ คิว อาร์ code ธรรมดา คิว อาร์ code แบบข้อมูลละเอียดยิบนะครับ ก็อ่านได้ Data Matrix นะครับ เอ แซด Tech Barcode คิว อาร์ code แบบเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ห้ามิล ถ้าเล็กๆเนี่ยเราก็เข้าไปจ่อเลยนะ แล้วก็ พี ดี เอฟ สี่หนึ่งเจ็ด โค้ดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบบห้ามิล บาร์โค้ดแบบเสียหายนะครับ แหว่งแหว่งถลอก อ่า อ่านได้นะครับ อันนี้เป็น บาร์โค้ดมาตรฐานเลย อ่านได้ทุกอันแหละนะครับ อ่า ต่อไปมาดูแบบ auto scan บ้างนะครับ เราจะเอาบาร์โค้ด เอาเครื่องไปวางแบบนี้นะครับ มันจะมีแสงออกมาแล้ว แบบนี้เราก็เอา สินค้าเราไปไปผ่านหน้ามันนะครับ แบบนี้นี่ คือถ้าอันไหนมันอ่านไม่ได้เนี่ย เราก็ค่อยหยิบขึ้นมายิงนะครับผม อันนี้ตามดินสอปากกานะครับ บาร์โค้ดเล็กๆ อันนี้แบบถลอก ก็ยังอ่านได้นะครับ ต่อไปเป็น บาร์โค้ดสีสีบ้างนะครับ บาร์โค้ดสีสีนี่ อ่านได้นะนี่คล้ายๆกัน อันนี้ อันนี้จะเป็น พี ดี เอฟ หนึ่งเจ็ด นะครับ เวลาเจอบาร์โค้ดแบบนี้ เราอ่านตรงนี้นะครับ มันจะได้สิบบาร์โค้ดข้างบนเลยนะครับ นี่ อันนี้บาร์โค้ดสีนะครับ เดี๋ยวบาร์โค้ดสีหยิบมาอ่านให้ชัดๆเลย นะครับ อันนี้คุมโทนไปแล้ว ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะ สีโทนฟ้าฟ้านี่อ่านได้นะครับ ต่อไปโทนแดง โทนแดงนี่เงียบเลย อ่านไม่ได้นะ ถ้าใครจะซื้อไปอ่านบาร์โค้ดสีแดงนี่อ่านไม่ได้นะครับ สีเหลือง สีเหลืองก็เหมือนกันนะครับ อ่านไม่ได้ สีเขียว มาได้ ก็คือโทนแดงๆแล้วก็เหลืองเนี่ยจะอ่านไม่ได้นะครับ ลองดูเป็น คิว อาร์ code บ้างอ่ะ ม่วงๆ เขียว เหลือง อ่า ไม่ได้นะครับ แดงๆนี่ไม่ได้เลยนะครับ บาร์โค้ดโทนแดงนี่ไม่ได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ อ่ามาดูแบบสีแล้วมันซีดบ้างนะครับ แต่ความจางของบาร์โค้ดเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของรุ่นนี้นะครับ อ่านได้ ต่อไปเป็นพวกบาร์โค้ดลังนะครับ แบบนี้ลังกระดาษ เดี๋ยวหยิบมายิงนะ นี่ ลังกระดาษ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าลังมันใหญ่เนี่ยเราก็ถอยไปไกลๆนะ ยิงไกลๆ ได้หมดเลยครับ บาร์โค้ดลัง ยิงง่ายนะครับ แล้วก็ยิงเร็วด้วยครับ ไม่ต้องเล็งมากเลย หัวอ่านเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่บาร์โค้ดลังไม่มีปัญหาครับ อ่านได้แน่นอน ต่อไปเป็นบาร์โค้ดใบปะหน้า Lazada Shopee นะครับผม เริ่มจาก Lazada ก่อน นะข้างบนนี้ยิงได้ ไม่มีปัญหา คิว อาร์ code คิว อาร์ code ก็ยิงได้นะครับ แล้วก็เออตอนนี้ยิงยากสุดเลย ตอนนี้ Lazada Order Number นะครับ อ่า ก็ยิงได้นะครับ ต้องทำมุมนิดนึงนะ อ่า โอเค อ่านได้หมดนะครับ Lazada มาดู Shopee กัน อ่า บาร์โค้ดอันบนได้ คิว อาร์ code ได้ครับ มา มาดูตรงนี้ Shopee Order Number ตัวนี้จะยิงยากนะ ยิงยากใครเอาไปยิงเนี่ยผมว่ายิงยากเลยแหละ แต่มันก็ยิงได้ต้องหามุมนิดนึง นะฮะ อ่า ตามนี้เลยนะครับ ก็ ยิงได้ครับ ยิงได้ ต่อไปบนลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มีสองอันนะครับ ยิงได้ทั้งคู่ไม่มีปัญหาครับ ยิงได้ดีด้วยนะ อ่า อันนี้บนกระดาษ Copy สี่ชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ อ่านได้ครับ อันนี้ตั๋วเครื่องบินนะครับ อ่านได้ไม่มีปัญหา อันนี้กระดาษสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ เงางาม ยาวๆนิดนึง ก็อ่านได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ต่อไปบนริบบิ้นผ้านะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดที่พิมพ์บนบนผ้านะครับ นี่ ดูใกล้ๆนะครับ อ่านได้ครับ ต่อไปพวกบิลใบเสร็จบ้างนะครับ อันนี้เป็นของ ที เอ็ม บี อ่านได้ครับ อันนี้เป็นของ กรุงศรีนะฮะ ก็อ่านได้เช่นกัน อันนี้เป็นของโทรศัพท์นะครับ True อ่านได้ครับ อันนี้ของธนาคารออมสิน อ่านได้ครับ อันนี้ของการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้า อ่า ตัว คิว อาร์ code เนี่ยอ่านได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวนี้ อันล่างเนี่ยอ่านไม่ได้นะครับ บาร์โค้ดมันยิบมากนะครับ อ่านไม่ได้ รุ่นนี้อ่านไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ก็สุดท้ายนะครับ อ่านบาร์โค้ดบนหน้าจอมือถือ นี่ครับ อ่านได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย ถ้ายิ่งหยิบมานี่ยิ่งอ่านเร็วนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หัวอ่านเนี่ย ถ้าเป็นบาร์โค้ดมาตรฐานสินค้าทั่วไปเนี่ย อ่านได้สุดยอดเลย อ่านเร็วมาก แต่ถ้าบาร์โค้ดแปลกๆ ก็จะมีความยากง่ายต่างกันไปนะครับผม DS สองสองเจ็ดแปด นะครับ มีโหมดสลับภาษาที่คีย์บอร์ดอัตโนมัติ คือต่อให้แป้นพิมพ์เราเป็นภาษาไทยอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ยังยิงบาร์โค้ดได้ไปเลย มันก็จะไม่เพี้ยนนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราบังเอิญมีมีความจำเป็นต้องไปยิง format เครื่องนะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ย Factory Default เนี่ย ความสามารถนี้จะหายไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะมีบาร์โค้ดสำหรับยิงตั้งค่านะครับ แล้วก็เอาปืนมายิงบาร์โค้ดตัวนี้ทีหนึ่ง ความสามารถนี้ก็จะกลับมาแล้วนะครับผม ครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมี รูเสียบ micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เอาไว้ชาร์จนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบแล้วจะยิงแบบมีสายได้นะ ถ้าตอนแรกมีไฟนะ ตอนนี้ถ้ากดมีไฟ แต่ถ้าเราเสียบตัวนี้เข้าไปเนี่ย ชุบนะครับ เราจะไม่สามารถใช้เครื่องได้เลยนะครับ ไฟจะ หายไปเลยนะครับ ก็คือเอาไว้ชาร์จแบบรวดแบบเร่งด่วนชั่วโมงหนึ่งเงี้ย ก็มาเสียบตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าถอดออกปุ๊บก็จะพร้อมใช้งานอยู่แบบนี้นะฮะ วิธีการใช้กับโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดสำหรับการตั้งค่าเพื่อให้ปล่อยบลูทูธนะครับ มาเรายิงผ่านจอไปเลย บาร์โค้ดตัวนี้เดี๋ยวก็จะส่งให้ภายหลังนะสำหรับคนที่ซื้อไปนะฮะ จะมีแค่สองบาร์โค้ด พอยิงสองบาร์โค้ดนี้เสร็จเนี่ย เราเอามือถือเรามาเปิดปิดบลูทูธเลยครับ ใช้ได้ทั้ง Android iOS นะครับ หลักการเดียวกัน ตอนนี้เครื่องจะถูกปล่อยบลูทูธออกมาแล้ว นี่ครับก็จะเป็นรุ่นมัน DS สองสองเจ็ดแปด ตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่มีไฟอะไรบอกเลยนะว่าปล่อย Bluetoo อยู่ เราต้องฟังเสียงมันนะครับปุ๊บก็กด connect ไปเลย เรียบร้อยมันดังดังแค่นั้นแหละตึ๊ดจบเลยไฟก็ดับไปแล้วนะครับอ่าลอง test ยิง อ่าอันนี้เป็น iOS นะฮะ ก็คือถ้าเราใช้แบบนี้เราจะไม่ได้ใช้ฐานแล้ว เราก็ต้องหยิบขึ้นมายิงเองนะครับ นี่ครับ บาร์โค้ดก็จะวิ่งเข้าแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ enter เนี่ยก็จะมีบาร์โค้ดเติม enter อยู่ ยิง อ่ายิง นี่ก็จะ enter ใหม่แล้วนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Zebra DS สองสองเจ็ดแปด นะครับ ข้อดีเนี่ยก็เยอะเลย คืออย่างแรกเลยหัวอ่านเนี่ยดีมากนะครับ อ่านบาร์โค้ดได้ครอบจักรวาลเลย แถมมีระบบ auto scan ด้วยขาตั้งด้วยนะครับ ใช้งานบนคอมก็ได้บนโทรศัพท์ก็ได้นะครับ มีโหมดสลับภาษาบนแป้นพิมพ์ ไม่ต้องอ่ายิงบนคีย์บอร์ดไทยก็ก็ไม่เพี้ยนนะครับ แถมรับประกันยาวถึง สาม ปีนะครับ แล้วที่ผมชอบนะครับก็คือมันเชื่อมต่อง่ายนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากก็แค่ยิงบาร์โค้ดตัวนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ คือไฟสัญญาณพวกนี้มันมันไม่บอกอะไรชัดเจนนะว่ามันคืออะไร ว่ามันต่อหรือยังอะไรพวกนี้นะครับ แบตอ่อนแบตอะไรก็ไม่บอกนะครับผมอ่าแต่ว่าการทำงานมันมันง่ายอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH เลยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ หรือจะทัก ไลน์ แอด เฟซบุ๊ก มาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ